โอเคนะครับผมเป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมที่ลงไป แล้วผมใครดูแลบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็น อีเวนต์ใหม่นะครับของ Arena Breakout Season 6 นะครับผมคลิปนี้จะลงน่าจะประมาณ 4 วันหลังจากที่อัดแล้วนะครับผม ก็ใครได้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม เป็นอีเวนต์Battle Royale นะครับผม ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมใครเล่นแล้วเป็นยังไง หรือว่ารู้สึกไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม ไป อีเวนต์นี้นะครับผม Battle Royale ของ Arena Breakout นะครับผมใครลองเล่นมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะ ถูกใจไหมก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมส่วนผมนะก็รู้สึกว่ามันก็ดีอยู่นะ ชอบอยู่นะครับมันโอเคอยู่ไม่ได้แย่เลยและอย่างปืนมันก็ ดีด้วยแล้วก็มันยิงตายง่ายกว่าปกติเยอะเลย นะครับผมไปรับชมคลิปกันดีกว่า
ไป let's go ตอนนี้เราเกิดไหน โอเค ปืนดีๆมา มาเลยวะ เดี๋ยวแม่งจะยิงให้ ไม่เหลือเลย เดี๋ยวจะยิงให้ ไปเลย เดี๋ยว นี่ขนาดบอกว่าจะแบบไล่ยิงนะเนี่ย โอเค เพื่อนเรายิงใคร โอเคไม่น่ามีอะไรไปเลย อันนี้เราอยู่ตรงเขื่อนนะ สวยเดี๋ยวเรา น่าจะอยู่ตรงนี้ยาวๆสักพักหนึ่ง อยู่ยาวๆสักพักหนึ่งคืออะไรวะ เฮ้ยเห็นคนมาฟาร์มไปแล้วนะ มันมีคนฟาร์มไปแล้วนะ มีคนฟาร์มไปแล้วนะครับ เพื่อน อาจจะเล่นดูงงนิดนึงนะเพราะผมไม่เคยมาเล่นแบบนี้ มันก็จะดูแบบ แปลกๆ โอ้โหเกลี้ยงอย่างนี้เลย เมื่อกี้เหมือน มีเสียง เดี๋ยวเรารออยู่นี่นะครับรอเขาขึ้นมา สวยครับตายยัง คืออะไรนี่มาดูสิ โอ้ เหลือผู้เล่น15คนอ๋อโอเคมันมีบอกด้วยนะครับผมเพิ่งรู้ อุ้ยลูกสองดีกว่า เพื่อนเราตายอยู่ที่น็อตไอ โรงแรมนอร์ดิกนะเพื่อนเรา โอเค แต่ค่าวิ่งนี่ลดเร็วมากเลย โอเคไป เรากลับไปข้างในเขื่อนดีกว่า เพราะนอกเขื่อนดูอันตราย เพราะยังไงซะเราก็ต้องวิ่งไปฝั่งนู้นต้องข้ามเขื่อนไปนะครับ เราไปดักอยู่ทางฝั่งนู้นดีกว่า เพราะยังไงซะคนต้องข้ามเขื่อน เราดักอยู่ทาง ไปทางอุโมงค์ ใช่ เราไม่ไหว คนใจร้อนอย่างนี้ต้อง ชาร์จ โอเคตายหนึ่งนะครับ อุ้ยสองคนเลยนะ เดี๋ยวเราดักรออยู่นี่เลยนะ เกมเหลืออยู่10 นาทีนะครับผู้เล่นเหลืออยู่9 คน โอเควงเริ่มบีบแล้วไปเลยดีกว่า แต่อยากลอง damage วงเหมือนกันนะ อ๋อมันจะมีหลอดบอกเราอยู่นะครับ แต่เราเล่นไม่มี scope เลยนะแต่ปืนของเขาเมื่อกี้มี scope นะแต่ว่า เห็นวงไงเลยวิ่งมาก่อน <coughs> ถ้าจะข้ามก็มีฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะ จะมีอันดับด้วยนะครับในแมป ไปหาอันดับดีมากเรา มีเสียงข้างหน้าเรานะครับ โอเคเราเก็บได้นะครับ2ตัวเหลืออีกคนนึง เหมือนได้ยินเสียงอีกคนนึง มีคนข้างหน้านะ ไป โอ้โหเราโดนอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสไนนะแต่ผมไม่เคยเจอสไนนะแบบนี้ โอเคครับเราได้ที่3นะเลขที่3ผมไม่รู้มันวัดจากอะไรนะน่าจะเป็นคิวหรือว่าอะไรสักอย่าง แต่เราน่าจะโดนสไน นะครับเพราะว่าผมจากที่ผมเล่นมา ก็คือมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะมันบางอยู่นะ แต่ว่าใส่เกราะจริงๆก็ ยิงแป๊บเดียวก็ตายนะเพราะก็เล็กอย่างกระสุนมันก็ไม่ได้นั้นด้วย อ๋อเราโดนวงอ๋อเราอยู่นอกวงอ๋อผมเพิ่งรู้นะครับว่าเราอยู่นอกวง โอเคลืมดู ถึงว่าผมไม่เจอสไนป์ผมจะตายได้ไง โอเคเป็นเพราะว่าเราอยู่ นอกวงนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เล่นไป2เกมนะครับผมถึงแม้ว่าเกมแรกจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะไม่รู้เรื่องนะครับผมแต่ว่าเกมที่2ก็ได้เล่นอยู่แต่ว่า ลืมดูนะครับว่าอยู่นอกวงตายวงไปอีกทีหนึ่งถึงแม้จะฆ่าได้เยอะก็ตามนะครับผม ก็ไม่รู้เลยว่าที่1จะได้อะไรนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าที่1แล้วเราจะได้อะไรเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู นะครับผม ถ้ามันกิจกรรมมันยังอยู่นะครับผมหรือใครอยากเล่นก็เล่นได้นะผม Arena Breakout นะมันเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผมถ้าเราเข้าไปเล่นมันจะเสียอยู่ประมาณ 19,000 นะครับผมแต่มันก็จะมีตัวให้เราเล่นฟรีอยู่นะ เขาแจกก็แจก ทำกิจกรรมให้ครบนะครับผม เอาละผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม